ตกได้ตกดีมีเข้ามาอย่าพนาง ตกตกตก นก นกน้อยมาเด้อนกน้อยว่านเขาไว้นกจงกลับมาอุ้ยม่วนเลยพี่น้องเลย ในวันที่ฝนตก ตกได้ตกดี มามานกน้อย กินข้าวเลยลูกเร็วลูก นกจิบนกจอกนกน้อยนกใหญ่เออกินข้าวเด้อลูกเด้อฝนตก หากินแมงกินหนอนบ่ได้ก็ไม่กินข้าวเด้อลูกเด้อตกมาตกมาตกมาตกตกตกบ่ได้ไปทางไหนล่ะ นั่งนอนอยู่เฮือนนี่ล่ะไปตกให้เด้อ บ้านยายละตกคู่มือคู่เว้นนะโลด ตกได้ตกดีตกตกตกอ่า จ้า นกจิบนกจอกนกน้อยนกใหญ่เออกินข้าวเด้อลูกเด้อฝนตก หากินแมงกินหนอนบ่ได้ก็ไม่กินข้าวเด้อลูกเด้อตก ตกได้ตกดีก็แม่นฝนนี่ล่ะ ยอดคนเบิงก็อย่าให้ตกตกได้ตกดีตกอีหลีอ้าลอ ไปไสก็บ่ได้ก็มีแต่ฝนตกได้ตกดีตกอีหลีอ้าลอ ไปไสก็บ่ได้ก็มีแต่ฝนเองค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่า ตกได้ตกดีฝนก็ได้ตกแล้วมันนี่ตกตกตก คงสุขใจ รู้หรือเปล่าข้าเหงาเพียงใด นกพวง มามามากินข้าวแล้วนกน้อยเร็วนกน้อย ฝากพระ ดอกเข็มงามงามเอาตกหญ้าก็งามงาม เข้าสวนก็บ่ได้ดอกค่ะ พวง มามามากินข้าวแล้วนกน้อยเร็วนกน้อย ฝากพระ สวนก็มีแต่หญ้าที่ตัดหญ้าก็บ่ได้ตัดหญ้าก็งามงาม ตัด คุณรวยๆก็มีแต่นอนข้าวก็ฮอดบ่อยากกิน ปูปีดจ้า ข้าวแห้งข้าวกินบ่ทันมันหมูมันหยังกะแช่น้ำเอามาหว่านไว้ให้นกกิน คงสุขใจ รู้หรือเปล่าข้าเหงาเพียงใด นกลูกแล้ว ค่ะ นกจ๋ามากินข้าวนะคะ นกจ๋า นกน้อยๆสวนก็มีแต่หญ้าที่ตัดหญ้าก็บ่ได้ตัดหญ้าก็งามงาม ตัดตก ตกได้ตกดีก็แม่นฝนนี่ล่ะ ยอดคนเบิ่งก็อย่าให้ตก ตกคักคักตกคักคัก ตกตกตก ดอกเข็มงามงามเอาตกหญ้าก็งามงาม เข้าสวนก็บ่ได้ดอกค่ะ ตั้งไหนก็บ่ได้ดอก อาตกตก ตกเทิงกลางเว้นกลางคืนกลางคืนก็ตกกลางเว้นก็ตก <laughs> ตกคักคักตกคักคัก เบิ่งให้แม่กว่า ตกได้ตกดีมีเข้ามาอยู่พุ่นนาง ตกตกตก ผู้ปีดจ้า ตกได้ตกดีฝนก็ได้ตกแล้วมันนี่ตกตกตก กินข้าวนะจ๊ะ สาธุ ได้บุญนำกันแล้วค่ะข้าวบ่ถิ่มเด้อไว้ให้นกให้หนู คุณรวยๆก็มีแต่นอนข้าวก็ฮอดบ่อยากกิน ตกคักคักตกคักคัก ตกตกตก กินข้าวนะจ๊ะ สาธุ ได้บุญนำกันแล้วค่ะข้าวบ่ถิ่มเด้อไว้ให้นกให้หนู เบิ่งให้แม่กว่า ตกได้ตกดีมีเข้ามาอยู่พุ่นนาง ตกตกตก มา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  นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าข้าจะชัง ให้กลับมาให้ความหวัง อย่าเกลียดชังเจ้า เบิ่งให้แม่กว่า ตกได้ตกดีมีเข้ามาอยู่พุ่นนาง ตกตกตก คุณรวยๆก็มีแต่นอนข้าวก็ฮอดบ่อยากกิน ตก ตกเข้าไปตกเข้าไป เองค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าตกได้ตกดีตกอีหลีอะลอ ไปไสกะบ่ได้ก็มีแต่ฝน ตกได้ตกดีฝนก็ได้ตกแล้วมันนี่ตกตกตก อาจจะชัง ให้กลับมาให้ความหวัง อย่าเกลียดชังเจ้า ตกได้ตกดีฝนก็ได้ตกแล้วมันนี่ตกตกตก คุณรวยๆก็มีแต่นอน เข่าก็หอดบ่อยากกิน ตก น้ำพอ เข่าแห้งเข่ากินบ่ ท่านมันหมูมันหยังกระเซน้ำมันมาบานไว้ให้นกกิน ลูกแล้ว จ้า นกจ๋ามากินข้าวนะคะนกจ๋า นกน้อยๆหญ้ากะบ่ได้ดอกมีแต่ฝนตก เบิ่งให้นักกว่า ตกได้ตกดีมีเข้ามาอย่าพนาง ตกตกตกหญ้ากะบ่ได้ดอกมีแต่ฝนตก ตกคักคักตกคักคัก ตกตกตก นอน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 ฝนตกเราก็นอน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  นอนนอนละนอน นอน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 ฝนตกเราก็นอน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  นอนนอนละนอน ปูปีดจ้า ค่ะ นกจ๋ามากินข้าวนะคะนกจ๋า นกน้อยๆกินข้าวนะจ๊ะ จ้าถูก ได้บุญน้ำกันนะคะเข่าว่าถิ่มเด้อไว้ให้นกให้หนู เบิ่งให้นักกว่า ตกได้ตกดีมีเข้ามาอย่าพนาง ตกตกตก ดอกเข็มงามงามเอาตกหญ้าก็งามงาม เข้าสวนก็บ่ได้ดอกค่ะ ตกได้ตกดีตกอีหลีอะลอ ไปไสก็บ่ได้ก็มีแต่ฝนตก <laughs> ตกคักคักตกคักคักคือฝนตกเด้อ ยอดผู้เบิ่งก็ได้ นก นกน้อยมาเด้อนกน้อยว่านเข่าไว้นกตก ตกเข้าไปตกเข้าไป มามามากินข้าวแล้วนกน้อยเร็ว นกน้อย ฝากพระองค์สุขใจ รู้หรือเปล่าข้าเหงาเพียงใด นก ตกคักคักเด้อตกคักคัก ไปไสกะบ่ได้กะมีแต่ฝนตก <laughs> ตกคักคักตกคักคักคือฝนตกเด้อ ยอดผู้เบิ่งก็ได้ นก นกน้อยมาเด้อนกน้อยว่านเข่าไว้นกตก ตกเข้าไปตกเข้าไป มามามากินข้าวแล้วนกน้อยเร็ว นกน้อย ฝากพระองค์สุขใจ รู้หรือเปล่าข้าเหงาเพียงใด นก